アレス。
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมมา ลงกระแรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็อยู่ใน ฟาร์มก่อนนะครับฟาร์มแพ้นี่นะครับ ฟาร์มโอเคอยู่นะเยอะ
あの女二人、
โอเคผมก็เป็นนาคอนเดิมนะครับ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ตัวกระโปรงกระโหลกกะลาของเรานะในช่องไม่มีตัวแล้วมีแต่ตัวนี้แหละ ผมรู้นะครับว่าผมเกิดมาทำไมนะครับทุกคน
行け。
ผมเกิดมาเพื่อเรียนนาคอนนะครับผม โอเคโอเค ฟาร์มก่อนแล้วกัน เราก็จะเน้นเก็บทุกตัวนะครับ อันนี้ผมขึ้นมาฟาร์มดูเฉยนะถ้าเกิดมีไฟผมก็เล่นเลยนะแต่ว่าไม่มีนะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เทียวมันยืนไม่แหลมเท่าไหร่
まだわからない。
ไปครับ ลงล่างนะครับ ชิวๆนะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
คือผมไม่ได้นี่มากนะ ไม่ได้อะไรวะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ฟาร์มมาก่อนแล้วกันนะครับ เอาละ เหมือนจะมีประเด็นครับ โหไม่น่าถึงผมนะครับ เรามาเก็บกลางดีกว่า อันนี้โลมเดินตามแครี่นะก็ไม่เป็นไรนะครับ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
หยานขึ้นบนนะครับ เก็บปูก่อนนะ ถ้าแรดไปผมก็ต้องไปนะครับ เอาไงพวก เราก็ต้องเล่นตามเขาครับ
行け、アレス。
อะไรวะโดนยกนะครับ เฮ้ย
アレス、みんなやっちまえ。
โอเค ชิวๆนะครับ คิวแรก เอาไหม อีลินไม่มาวะ หล่อนอะไรเนี่ย เที่ยวมาผมก็เจ็บไงน้อง ไม่เอาก็ตีบูไปก่อนแล้วกัน
あの女二人、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
คือมันก็ดีนะถ้าเอานะ แต่ว่าถ้าทีมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ บอกเลย ผมเน้นฟาร์มก่อนนะครับ
行け。
มาดีเออ มันโซโล่ได้นะ แต่ว่ามันจะเสี่ยงนะครับ
このエリアは俺が、
โอเค
俺の力に
เฮ้ยปลาฉลามได้เหรอ เวอร์ รับอยู่เพื่อน
余裕だ。
เป็นไงครับ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการเวอร์ ตามก่อนนะครับผม
アレス。
ชิวๆนะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เข้ากลางนะครับ เคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป โอเค แรดเหมือนจะเล่นเหรอ
行け。
จับสวยนะ แต่ว่าผมมาช้าปะ
アレス、みんなやっちまえ。
ไม่รอดอยู่ดีครับผม เอาตัวนี้นะครับ โอ้เที่ยวนิดเดียว ผมอยากได้วะ
行け、アレス。
มันเป็นนาคอสนะเว้ยเราไปกลัว
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ผมก็ฟาร์มก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก เพราะว่าทีมเดินดีมากเลย ทีมเขาเล่นไม่ได้เลยนะ
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないの。余裕だ。行け、アレス。
ถอยก่อนถอยก่อน ผมมีเกาะผมเลยเล่น เขาเรียกเกาะปะวะ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่ง ฟาร์มก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย เบอร์
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。アレス。
อันนี้ผมกดแอคเฉยๆนะครับ
アレス、
โอ้ผมรัดไม่ได้วะ
みんなやっちまえ。
ตีไม่เข้าเลย เฮ้ยสวย ผมได้ สตาร์บินเราหลบพุ่มนะครับ แล้วก็มา จังหวะนี้
余裕だ。
สวย มาดี หมด พิวมาทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปาไปก่อนนะครับผม ชิวๆนะ
行け、アレス。
อิเชออลิสอิคุโซ เป็นไงครับ ผมนี่แหละเทพเจ้านาคอสนะครับ อันดับหนึ่งของโลก อันดับหนึ่งของจักรวาลนะครับ เรียบร้อยผมน่าจะตาย
アレス、みんなやっちまえ。
โดนลุมเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย เอาดิ โอ้โห โคตรเดือด โอ้ ปลาสลามไหลเนี่ย แรด แรด หมดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
アレス。
โอ้โห ไม่โดนสักตัว เดี๋ยวเอาแก้มือนะครับ โอ้เนี่ย โรมผมมาเล่นดีมากนะ มันกล้าเล่นนะครับผม ก็หมดดงดี น่าจะจบแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บายบาย น่าจบละ AC 2รอบมานี้ ไป บาย